พี่น้องอสมท่านใดอยากมีลูกเป็นพยาบาลวิชาชีพให้ฟังคลิปนี้จนจบนะครับทำตามเลยนะครับรีบด่วน ท่านสมใจอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องดีๆมาฝากพี่น้องอสมนะครับอสมที่อยากให้ลูกของตนเองนะครับเป็นพยาบาลวิชาชีพรีบสมัครด่วนนะครับตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขจะเปิดรับสมัครในวันที่ 18 ถึง 29 มกราคม 2564 ครับ คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขนะครับในภาพนี้นะครับ เป็น บุตรอสมนะครับ เรียนจบ ปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตแล้วนะครับ ชื่อนายวรเมธกรรำนะครับเป็นบุตรของ นายประมวลกรรำประธานอสมบ้านสนวนในหมู่ที่ 3 ตำบลสนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่ได้ใช้โควต้าบุตรอสมเข้าเรียนนะครับแล้วก็จบมาทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถาบันพระบรมราชชนกนะครับเปิดรับสมัครทางออนไลน์นะครับประเภทรับตรงจากพื้นที่ กลุ่มที่รับสมัครก็คือเป็นบุคคลทั่วไป นะครับตอนนี้พี่น้องอสมอาจจะแจ้งให้ลูกหลานหรือญาติสมัครก็ได้นะครับแล้วก็โควต้าหนึ่งสำคัญก็คือบุตรอสม บุตรอสมน่าสนใจมากเลยนะครับ รับสมัครทางเว็บไซต์นะครับ admission.pi.in.th นะครับ หรือว่าจะโทรสอบถามก่อนก็ได้ที่ 02-590-1926 นะครับ รอบนี้นะครับรับตรงจากพื้นที่ 2,212 คนจากรับทั้งหมดนะครับ 3,686 คนนะครับน่าสนใจมากเลยนอกจากพยาบาลวิชาชีพก็มีสาขาอื่นอีกนะครับ สาธารณสุขชุมชนทันตสาธารณสุขแพทย์แผนไทยเวชระเบียนหรือว่ารังสีเทคนิคนะครับ เรียน 4 ปีนะครับถ้าเรียน ต่ำกว่าปริญญาตรีก็จะมีเทคนิคเภสัชกรรมปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์และก็เวชระเบียน นะครับ พี่น้องอสมนี่นะครับถ้ามีบุตรแล้ว ให้บุตรเข้าโควต้าอสมนะครับบุตรอสมก็จะมีคะแนนช่วยด้วยนะครับ ผมอธิบายคร่าวๆนะครับคะแนนช่วยก็คือ ถ้าเป็นอสมมาแล้วอย่างน้อย2ปีเนี่ยได้คะแนนช่วย30คะแนนแต่ถ้าเป็นอสมดีเด่นระดับหมู่บ้าน40คะแนน ระดับตำบล50ระดับ อำเภอ60ระดับจังหวัด70ระดับเขต80ระดับภาค90และระดับชาติ100คะแนนนะครับเป็นคะแนนช่วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ใช้โควต้าบุตรอสมนะครับ พี่น้องอสมครับทราบแล้วก็รีบเตรียมเอกสารเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสมัครแล้วท่านก็ต้องรีบแจ้งรพสตนะครับเพื่อให้รพสตดำเนินการขอใบรับรองนะครับเพื่อที่จะส่งเรื่องไปที่อำเภอและก็ส่งเรื่องไปที่จังหวัดนะครับแล้วก็ขอใบรับรองจากจังหวัดนะครับเอามาเป็นส่วนคะแนนเพิ่มให้กับพี่น้องอสมครับเรามาดูที่เว็บไซต์นะครับ หลักสูตรพยาบาล ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมเข้าไปในเว็บไซต์แล้วผมเลือก พื้นที่ที่สมัครนะครับบุตรอสมอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นนะครับว่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นนะครับรับสมัครบุคคลทั่วไป11คนบุตรอสม2คน นะครับ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลารับบุคคลทั่วไป20คน นะครับ แล้วก็วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีศรีมหาสารคามรับบุคคลทั่วไป29คนรวมแล้ว62คนนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องอสมครับถ้าเราเลือกโควต้าบุตรอสมนะครับเราก็ต้องเลือกวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นนะครับซึ่งมีโควต้าอยู่2โควต้านะครับของบุรีรัมย์นะครับก็ไปคัดเลือกกันนะครับ2โควต้านั้น สำหรับท่านอื่นนะครับที่อาจจะเป็นบุตรอสมก็ได้หรืออาจจะเป็นบุตรหลานของท่านพี่น้องอสมก็ได้ อาจจะ เลือกใน ประเภทบุคคลทั่วไปนะครับซึ่งมีจำนวนมากเลยทีเดียวถึง60คนนะครับก็สามารถเลือกสถานที่ที่จะไปเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นสงขลาหรือว่ามหาสารคามนะครับก็เลือกไปนะครับ พี่น้องอสมถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อที่รพ.สต.ใกล้บ้านนะครับในต้นสังกัดของท่านนะครับเพื่อที่จะนะส่งเสริมให้ลูกได้เรียนพยาบาลนะครับแล้วก็พี่น้องก็อสมก็จะสมใจนะครับว่ามีลูกเป็นพยาบาลวิชาชีพได้ดูแลพี่น้อง ในละแวก ชุมชนของเราตำบลอำเภอจังหวัดของเรานะครับซึ่งทำงานไม่ไกลเพราะว่ารับทุนจังหวัดบุรีรัมย์ก็ต้อง จบ มาทำงานที่บุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าเวลาสมัครเขาจะดูตามภูมิลำเนาจากทะเบียนบ้านนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ